สวัสดีครับ ผมนายเรวัต อารีรอบครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับวันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีเนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นได้ถ่ายโอนรพสตที่ย่อมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งวันนี้มีข่าวดีตรงที่ว่าเราจะตรวจสุขภาพเป็นโครงการนำร่องให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทั้งสามอำเภอโดยผ่านรพสตอำเภอเมืองได้แก่รพสตบ้านแหลมชันอำเภอถลางได้แก่รพสตเชิงทะเลและอำเภอสุดท้ายอำเภอกระทู้ได้แก่รพสตกำมะลาซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องทั้งสามอำเภอในอนาคตนั้นเราจะซื้อรถโมบายการตรวจสุขภาพให้ครบทั้งยี่สิบเอ็ดรพสตนะครับซึ่งผมขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องนั้นให้ความสนใจและเราเชื่อว่าการป้องกันนั้นดีกว่ารักษาสุขภาพของคนนั้นเราสามารถแก้ไขได้โดยการที่เรามาตรวจสุขภาพในเรื่องของเชิงลึกข่าวนี้จะส่งไปยังพี่น้องประชาชนทั้งสามอำเภอสิบเจ็ดตำบลก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจโครงการดีๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อบจ.ภูเก็ตได้มองเห็นสุขภาพของประชาชนนั้นสำคัญมาก จึงได้จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพให้กับประชาชนตามพื้นที่ต่างๆ ให้การตรวจสุขภาพนั้นให้เข้าถึงกับประชาชนได้ง่ายกว่าเดิม
นี่นะครับ เครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจระบบสองลีดนะครับ ใช้ฝ่ามือนาบกันสองข้างนะครับ ก็จะเริ่มวัดใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับ เช็คว่าหัวใจเราโอเคไหมเต้นปกติไหมแล้วก็ชีพจรเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ปลายนิ้วนะครับออกซิเจนเป็นวัดออกซิเจนในเลือด ใช้ระบบอินฟราเรดก็จะดูว่าออกซิเจนปกติไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า อันนี้ เก้าสิบเจ็ด ปกติครับ
และอีกทั้งประชาชนก็ยังสามารถเดินทางไปยังตาม station ในพื้นที่ใกล้เคียงได้ โดยทั้งสาม station มีอยู่ดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกำมะลา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชิงทะเล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแหลมชั่น ทั้งสาม station ได้มีเทคโนโลยีการตรวจสุขภาพที่ทันสมัย เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถตรวจสุขภาพได้เลย และมีการตรวจสุขภาพนั้นใช้เวลาไม่นาน และที่สำคัญประชาชนสามารถพบแพทย์ออนไลน์ได้อีกด้วย ทั้งนี้สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้น ภายใต้สโลแกน รู้ทันโรคป้องกันไม่ป่วย และที่สำคัญสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Phuket Smart Healthcare สามารถดูประวัติผลตรวจย้อนหลังได้ และให้ข้อมูลข่าวสารดีๆด้านสุขภาพค่ะ